ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่28พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับเมื่อวานก็เข้าเด้งๆเลยนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่0กับ4นะครับสำหรับ4ก็มา2 4นะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็41นะครับแล้วก็8 2 4นะครับในรอบปกตินะครับสำหรับ0ก็มา09นะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็มา01นะครับในรอบ VIP นะครับแล้วก็มา005นะครับในรอบ VIP นะครับก็เข้าเด้งๆเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มางวดนี้นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับรูดอยู่ที่0กับ7นะครับตัวเด่นนะครับสำหรับเด่น0นะครับก็จะเจาะ4คู่นะครับ เด่น0 4คู่เด่นก็จะมี02นะครับ05นะครับ03แล้วก็60นะครับสำหรับเด่น0สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ7นะครับเด่นๆก็จะมี76นะครับ70แล้วก็47แล้วก็79นะครับสำหรับเด่น7ก็เจาะ4คู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ3ตัวนะครับเด่นๆก็จะเจาะให้นะครับก็มี5 6 7 5 7 9แล้วก็632นะครับ แล้วก็2 0 8 2 0นะครับแล้วก็707นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะให้กันไว้4คู่นะครับก็จะมี6 6 7 7 0 0แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่28พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันเม็ดเดียวนะครับไลฟ์สด 5 โมงเช้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ